สวัสดีครับพบกับผม Autcaster Gamertv แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น ไลน์ Get Rich เกมเศรษฐีนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นโหมดไอ้พวกคริสตัลกันนะฮะก็จะเล่นโหมดอะไรดีโหมดง่ายธรรมดาหรือ จะเอาโหมด เออง่ายก่อนนะครับโอเค ก็เริ่มล่างเลยครับไปเลยง่ายๆครับ ใช้ลูกเต๋าไม่ต้องโหดมากครับเล่นไปเถอะมันก็ไม่เสียอะไรนะ ก็ต้องอัดคลิปทุกวันแหละตอนแรกก็จะเล่นช่วงลีกนะครับแต่ตอนลีกผมก็ เออตอนนี้มีอีเวนต์ตุ๊กตาของนานะ มานะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมสะสมมันด้วยนะฮะ ตุ๊กตานั้นถึงว่าคล้ายๆซินหงอคงเลย skill ซินหงอคงน้อยกว่านะครับ ชนะไม่แน่หนึ่งนะ สองก็ยังดีเออ โอเคชนะครับผม อืม ใช่ใช่ใช่ น่าเรียบร้อยชนะครับ โอเคฮะ ชนะอย่างนี้ก็สบายหน่อยฮะ เจสคิตันนะก็แข่งตลอดฮะไม่ต้องกลัว ลูกเต๋าเดิมแมทริก แล้วซานติโน่ฮะซานติโน่อาราฮะ แล้วคนที่น่ากลัวที่สุดคืออารานะครับอารารู้สึกไงไม่รู้ น่ากลัวชิบหายโอเคโอ้โหสบายโอ้โห โอ้โห โอเคฮะก็เถอะ เดี๋ยวอารามเนี่ยอ๋ออาราแข่งอาราชนะเออ อืม อารากับโนริส ช่วย ท่านี้หนึ่งก็ชนะเลยครับไม่ต้องถามเลยครับ อยากจะชนะครับมาเท่าไหร่ก็ได้ครับชนะหมด โอเคเท่าที่เราต้องการครับ พอแล้ว เรียบร้อยจุ๊บชนะโอเคครับ โอเคครับ แข่งต่อไปเรื่อยๆครับห้องลีกมีอะไรสบายๆที่คลิปนะ มันก็ไม่ได้ยากยากยากน้อยกับห้องอะไรครับ ห้องสตันเนี่ย มันจะเขาเล่นโหมดยากมันอาจจะหัวฉีกก็ได้ นี่โหมดง่ายไง ไม่เคยคิดหรอกว่าการเอ็กโบจะมาให้นี่ แต่ถ้าชนะไอ้สองตัวนี้นะ ขอให้ตัวแรกเป็นหกก็พอครับชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นหกครับเป็นหกไหม หกไปเลยโอ้โห เออ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยแพ้แล้วผม อืม เรียบร้อยครับลงผมกันแล้วใช่ ใครแพ้ชนะครับคอมเมนต์ได้เลยครับโคตรง่ายผมแพ้ครับ ง่ายเรียบร้อยจริง แพ้ก็ไม่เป็นไรครับปิดก่อนครับ โอ้โหหลับไปที่มิสิกใครจะไม่ลากเข้าควายเลย อู้ชิดมากเลยเซนซ่าละ ต่อมาหมวกของฉัน ฉันจะชวนนั่งฉันจังเบย ตามลงหวังเขาไม่คือไปนะครับ โอเคได้ไม่ได้เร็วร้ายอะไรมากครับ นี่เอาไปแค่เล่นเฉย อืมอืมอืม อืม โอ้โห หนึ่งโอ้โห อืม หนึ่งครับชนะครับ เย่นี้หนึ่งครับหนึ่งยิ้ม เอามาบวกเลขเลขดูฉันก็รู้ครับ มา สบายครับครั้งนี้ถือว่าสบายสุดก็ได้ครับ เพราะว่า เรา ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ไม่ได้ชนะสามตัวจะเป็นสองนะครับ ถ้าเป็นห้าห้านี่มั่นใจเลย คือชนะแน่นอนครับตอนนี้แน่นอน ขอตัวแรกจะเป็น แต้มเป็นห้าสี่ครับ ได้หกรอบมาชนะ จะได้สามนี่โคตรฮาเลย แต่มันคงเป็นไปไม่ได้เพราะผมต้องชนะไปไกลชนะแล้วครับ กี่สามปะ ทุยสอง โอเคชนะแล้วเย้เด้อ เย้ชนะเซตวีครับ มารับของครับ ตอนตอนนี้มีค่าแล้ว ค่าที่เราคิดไปเยอะเลย โอ้โห ของ จากเยอะๆก็เป็น เหลือแค่นี้ครับวันนี้เล่นเร็วนะ เล่นเร็วเล่นเร็วอยู่ เอามาทำแปะอะไร เหรอ โอเคก็ตอนชนะห้องลีดนี้เป็นลีด อะไรที่ง่ายมากครับ ส่วนอีเวนต์ไอ้สาวจอกยังอยู่นะฮะ ส่วนตุ๊กตาหมีนี่โกงสุดเลย ส่วนของจี้ก็ นี่ฮะ มันตอนแรกมันจะกลายเป็นสี่สิบแหละแล้วถ้ามันถูกโบกมันก็จะกลายเป็นหกสิบนะครับ มันจริงเหรอคงครับผมเพิ่งจะได้มาใหม่ๆนี่ โอเคครับ ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ